ใช่ไหม ที่บอกอยากกินไอติมเนี่ย <laughs> ไม่ต้องเอานี้เอามาเอานี้ก็ได้ไหมลองนี้ก็ได้
เนี่ยมีแต่ถั่วดำเนี่ยเออถั่วดำไหม
เนี่ยนะเอาไหมเอาไหม
ใช่ไม่ กิน
เอาอันนี้อันหนึ่ง
ถูกไหมนะ ถั่วดำไหมนะมันมีลูกเนี่ย
ดูตัวไหนอะ
ทุเรียน
ก็ เนี่ย เอาไปสองอันเดินกินไป ก่อนที่ไปดู ส่วนนี้เป็นของฝากครับนี่ครับผมเองใช้คำว่า
เป็นเนื้อขนุน น้ำตาลอ้อย
อันนี้สวย
น้ำหวาน ลอดช่อง
แล้วก็อย่างอื่น อันนี้ผลไม้รวม
อ๋อ
แต่รวมยังไงไม่รู้นะครับสังเกตเองครับ
มีตัว
โอเค มีไหม แล้วมีไหม เอามาหนึ่ง
จะกินทุเรียนเหรอ
ตอนนี้ปัญหาคือเราเลือกไม่ได้
นี่มันรวมหมดเลยลอดช่องขนุนไม่อยากกินขนุนเหรอ
เอามาไหนง่ายๆเลยไหม อันนี้แหละมา
อะไร
ช็อกโก้
กินเหรอ
เอามา นี่
มีอัน
<laughs> ถามทำไมเนี่ย
มีเป็นลอดช่องนะขนุนนะรวมมิตรนะ
ตอนนี้ ถาม แล้วก็วาง เท่าไหร่ครับ
25 บาทค่ะ
เจ๊จ่ายตังค์
จ้าจ้า
เห็นไหมครับเราจะไม่ค่อยเสียตังค์เองเพราะว่า
ไปไหนเลยลงแต่รถคือ เท่าไหร่คะ 25 บาทค่ะบาทเลยจ้า
เราจะไม่เสียตังค์เอง
โอ
เราไม่เสียตังค์เอง้ครับ
ยเนาะ
เพราะเรามีผู้ช่วยชีวิต ไปดีกว่า นี่ครับ นี่ โอ้นี่คือบรรยากาศเนี่ย เอาดูง่ายๆครับ โอเค นี่ครับนี่คือบรรยากาศโดยทั่วๆไป นี่ครับเขาเอาพวกเถาวัลย์มาวางไปเต็มเลยเนี่ย มันก็เป็นรูปแบบสวยงามอีกรูปแบบหนึ่งนะ โอเคครับเดี๋ยวค่อยดูไปทีละส่วนก็แล้วกันครับ โอเคครับ